พี่ react ใช่ไหม พี่ react ที่ต้องกินน้ำแล้วก็ react ผมว่าเคยผ่านตาอยู่
Okay, okay, okay.
โอเค
This is a book.
ห้ามขำอ่า this is book
This is my face.
อ่าอ่า
I put my face in the book.
Facebook
Don't leave me! Don't leave me! Don't leave me!
โอเค
Hold on, hold on, hold on, hold on.
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
This is my palm.
อ่า
That is a tree.
มือ
Tree.
ต้นไม้
Palm tree.
อ่า palm tree อ่า
Don't leave me. Hold on, hold on, hold on. Hey.
โอเคโอเคเอาพี่แกกั้นขำอยู่
Heart.
อ่า
This is a spot. Spot.
อ่า
Spot.
<laughs> เอออันนี้ผมพุ่งแล้วนะถ้าผมอมน้ำอ่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวาสแล้วก็น้องเอาอะไรมาให้พี่ ก็เป็นรายการเก็บตกจากวันเสาร์เมาท์มีมนะครับก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านเนี่ยจะส่งมีมมาร่วมสนุกกันนั่นเอง อาทิตย์นี้จะเป็นยังไงผมต้องมียาพาราหรือไม่ ไปดูเออน้องมีมฉันจะต้องออกคลิปให้ได้เลยโอเค
Teddy.
อืมเอาพ่อ อืม เออโอเคโอเค flashback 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 โอเคไม่เอาอ่าอ่า <laughs> โอเคเองไม่ด่า เองไม่ด่าแต่เองปิดประตู มันต่างกันตรงไหนวะเนี่ยน้องทัศยะจังคนอื่นทำได้ฉันก็ทำได้ ไม่มีต้นคลิปให้หน่อยแบบว่าสาธิตว่าว่าต้องทำยังไง โอเคสมควรอยู่วันพุธวิธีปิดไฟที่ถูกต้องพี่เอาอะไรมาให้น้องเดี๋ยวมันกลับกันแล้วไม่ใช่ โอเคปารองเท้า อ่ะ แล้วหมาก็ไปปิดเหมือนเคยดูแล้วแฮะ อืมอ่าโอเคมีมมีมต่อยอดมีมต่อยอด <laughs> โอเคโอเคอันนี้มีมต่อยอดนะครับได้อยู่ได้อยู่แจกความน่ารักสดใส วันพุธนี่มันจะน่ารักยังไงวะเนี่ย
Ma'am.
เอาโอเคมีมเอาเอาเอาโอ้รวมมีม โอเค เอ้ยเอ้ยผมผมมีรถตะกี้ โอเคโอเคถ้าถ้ารวมมีมก็ก็แค่นี้พอนะครับเราหาดูได้ใน คลิป reel คลิป short อะไรแบบนี้อยู่แล้วน้องอิทธิฤทธิ์ เอนุส ไม่ใช่อามนุษย์ด้วยนะเอนุส อย่าบอกว่าจบแค่นี้นะ นี่สิถึงจะเป็นวันพุธที่แท้ทรู มันต้องแบบนี้น้องเดชชาติชายหลอนหูเดี๋ยวมันจะมีเพลงสองเพลงที่ติดอยู่ในหูผมตอนนี้อยู่ มาดูกันว่ามันจะใช่ไหม ไม่ใช่ ผมไม่รู้จักเพลงนี้ด้วยซ้ำ หรือว่าผมตกขาว น้องป๊อปอายคลอสเพลย์ อืม ผมว่าก่อนคอสนี่ดูดีมาก โอเคโลคอสเพลย์เหรอหรือยังไง น้องซวบโรมัน เมื่อไททันเต้นอ่าฮะ เฮ้ยมีมไททันนี่ไม่ได้ดูนานแล้วนะ โอเคกล้องแล้วก็คาบอ้าวจะเป็นยังไง <laughs> ยังยังมีคนคิดวิธีการแบบนี้อยู่อีกเลยเนี่ยพี่ห้ามีคนกี่เส้นนะ ยังมีคนใช้ชื่อแบบนี้อยู่เหรอกุ้งเผาโคตรคุ้ม
กุ้งเผามีกินมีใช้กล่องละบาทค่ะ
อือหือ โอเค
คัดสรรเป็นอย่างดีสำหรับคนมีงบน้อย
โอเคครับ
สั่งตลอดเลยค่ะ กล่องเดียวไม่เคยพอ แม่งน้อย
ฟรีน้ำจิ้มแซ่บๆจากทางร้าน
โอเคน้ำจิ้มหยดเดียวด้วย
ตอนนี้มีแต่ออนไลน์ยังไม่มีหน้าร้านค่ะ
นาราน
คุ้มค่าจริงๆครับ ค่ากุ้งหนึ่งบาท ค่าส่งหนึ่งร้อย
<laughs> ออกไม่ได้มันก็ไม่ได้ออกจริงๆ เอ่อ มีสองเรื่องที่ผมอ่ะบจีเหรอ <laughs> มันฟังให้จบไม่ได้หรอก
嘘みたいな、バカみたいな、知らない僕らの街、それでもこの目で確かに見えたんだ。
น้องธนลบลื่นสไลด์ไถให้ถึง ผมไม่ต้องอ่านแคปชั่น อย่าลืมไปติดตามนะครับ TikTok Give me เอ ไอ
ช่วยแต่งรูปปรับคอเสื้อให้สมดุลกับตัวหน่อยครับ
งานฟรี ชัวร์โอเคเอายืดยืดได้ยืดได้ยืดได้อ่าลบลบลบรอยลบรอยลบรอย ไอไอไอตอนนี้มันดูดีอยู่แต่ตอนสุดท้าย
ที่หลงรักเธอเข้า
<laughs> สมกับฉายาที่เป็นพี่เจมเมืองไทยนะครับสุดยอด น้องเดอะเดอะแถม นี้นี้จะแถมทำไมนี้ เดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ออกน้องนิติพลจงไปอยู่วันพุธ
แล้วกัน นี่กูเล่นกล้ามมา ขอ
ครับ
ขอเบ่งกล้ามหน่อยกัน
อ่าโอเคครับ
อื้อ เชี่ยขี้ออกไหมเนี่ย
<laughs> เนี่ยมันจะดูไม่ได้เพราะแบบนี้เห็นไหม ผมบอกแล้ว ว่าบางอย่างมันดูไม่ได้จริงๆน้องคิติศักดิ์ วันเสาร์ที่แล้วนี่ส่งไม่ทันครับเพราะพี่ ลงโพสต์ไม่ตรงวันแต่วันนี้ผมต้องออกคลิปให้ได้เลยอ่าโอเค พี่ react ใช่ไหม พี่ react ที่ต้องกินน้ำ แล้วก็ react ผมว่าเคยผ่านตาอยู่
Okay, okay, okay.
โอเค
This is a book.
ห้ามคำอ่าดิซี่บุ๊ก
This is my face.
อ่า อ่า
I put my face in the book.
Facebook
Don't leave me! Don't leave me! Don't leave me!
โอเค
Hold on, hold on, hold on, hold on.
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
This is my palm.
อ่า มือ
That's the tree. Tree.
ต้นไม้
Palm tree.
อ่า palm tree อ่า
Don't leave me! Hold on, hold on, hold on. Hey.
โอเคโอเคเอาพี่แกกั้นขำอยู่
Heart.
อ่า
This is a spot. Spot. Hot spot.
อ่า <laughs> เอ้ยอันนี้ผมพุ่งแล้วนะถ้าผมอมน้ำอ่ะ
Hold on. The ground is low. Low.
อ่า
That is the ocean. Ocean.
เออโลเชียน
Ocean.
เอาโล
Hold on, hold on, hold on.
อันนี้ผมพุ่งแล้วนะ
Blue. Blue.
อ่าบลู
What is that? Tooth.
บลูทูธ <laughs> ทำไมพี่ไม่พุ่งโธ่พี่พี่แอบเกินจริงๆพี่ react แบบนี้ไม่ได้พี่พี่แอบเกินความจริงผมอยาก จะอีกสักอันอยู่นะแต่ว่า โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเจ